สวัสดีครับผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเกม Jurassic World Evolution ให้ดูกันนะครับผมตอนนี้ผมกำลังสร้างสวนสัตว์ หรือกรงหรือฟาร์ม
Asset in transit.
หรือ ความฝันเล็กๆของผมกับการเป็นเจ้าของ ไดโนเสาร์ <laughs> นะครับผมก็คือจริงๆอ่ะมือเป็นเกมมา สร้าง
Delivery has been completed.
ไดโนเสาร์นั่นแหละครับผมแล้วก็ ทีเนี้ย
Commencing asset transit.
มันก็ต้องมีคอนเซปต์ในการสร้างนี่รอบนี้ผมจะสร้างเป็นคอนเซปต์เต็มเต็มให้ธีม T-rex นะครับผม T-rex เนี่ยเป็นไดโนเสาร์พันธุ์หนึ่งที่ดังมากๆ ถ้าใคร เคย
Asset has been transported.
ดู Jurassic Park นะครับผมที่เป็นหนังเกี่ยวกับไดโนเสาร์ T-rex ก็จะเป็นตัวร้าย แต่ว่ามันจะน่าเบื่อถ้ามันเป็นแต่ T-rex นี่ครับผม Tyrannosaurus Rex ก็คือผมก็เลยสร้างตัวอื่นๆประกอบไปด้วย
Asset delivered.
นะครับผมเนี่ยเออ T-rex เนี่ยมันอยู่กับพวกไอตัวเศษพวกตัวสัตว์กินกินซากอะไรพวกนี้อยู่ได้ แล้วผมก็สร้างตัวที่มันสายบวกนะครับผมเป็นสัตว์กินพืชที่ค่อนข้างแข็งแรงนิดนึง นะผมไปอยู่กับมัน แล้วเราจะมาดูว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไร
Delivery complete.
นะครับผมลองสักครู่เดี๋ยวตามดูกันครับ
Asset transportation in progress.
แล้วก็หนึ่งในเพื่อนบ้านนะครับผมที่จะมาอยู่กับ T-rex ของเราก็คือตัวนี้ Coelophysis นะครับผมก็เป็นน่าจะเป็นสัตว์กินพืชไม่ใช่กินพืชกินซากนะครับผมแล้วก็ ในเกมเราก็จะมีระบบการดูแลสุขภาพของมันนะครับผมก็ดูแลให้มันอย่างดีนะครับผมมันก็เป็นสัตว์ที่ไม่ต้องการอะไรมากต้องการแค่มีพื้นที่ป่ามีที่ให้อาหารที่เป็นซากศพนะครับผม
Transportation underway.
เนี่ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมันจะมีไหมนี่นี่เห็นไหมทางขวานะครับผมเนี่ย ที่เพื่อนๆเขาเขากินกันอยู่นั่นแหละครับ เป็นถาดอาหารแล้วก็มีน้ำ เนี่ยก็ผมให้อยู่ทางตอนน่าจะบนสุดของพื้นที่ของผมนะครับผมตัวนี้จะอยู่กับ T-rex ได้ นะครับ แล้วก็ T-rex ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับผมรอสักครู่เดี๋ยวมันจะมานะครับ
Asset in transit. Confirming asset delivery. Transit has commenced.
Transportation complete.
ครับจะเห็นได้ว่าตัวเล็กพวกนี้ก็เนี่ยก็จะมาวิ่งมากินซาก แล้วกราฟิกน้ำผม
Asset delivery confirmed.
ก็จะมาต้องมาจิบน้ำเพราะว่าระบบในเกมก็จะมีความแบบว่าเออให้มันสมจริงนิดนึงนะมีการกินข้าวกินน้ำหน่อยเพราะว่ามันในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นสัตว์นะครับ นี่ โอเค ก็จะรอดูว่าตัวใหญ่จะมาเมื่อไหร่สักทีหนึ่ง
Asset delivered.
ทุกคนเห็นไหมครับตัวเล็กๆตรงนั้นนะครับผมซูมให้ดู ตัวเล็กมาก ตัวนิดเดียว นะครับผมก็จะเป็นอีกสัตว์อีกหนึ่งตัวที่จะมาอยู่ในพื้นที่นี้นะครับผม แล้วก็ผมก็ต้องให้เขามีน้ำหน่อย เพราะเขาต้องกินน้ำนะครับ โซนไหนดี นี่แล้วกัน โอเค แล้วก็เขาต้องการ กับข้าว สร้างข้าวให้เขา ริมน้ำเลยเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆแล้วก็สัตว์บางตัวเนี่ยเขาต้องการพื้นที่แบบชอบเป็นพื้นที่ทะเลทรายแต่ผมเพราะเป็นทรายๆ ก็จัดให้เขาหน่อย เนี่ยจัดใกล้ๆที่กินข้าวเขาเนี่ยแหละ จริงๆเราก็อยู่ติดสายแล้วเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ งั้นลากมาเลย
Asset has been collected.
<laughs> จริงสร้างหินก็ได้นะ เพื่อความเถอะ นี่เป็นตัวเล็กอยู่นะครับแล้วจริงอ่ะ เพราะว่าผมจะปล่อย T-rex ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวรอดู จะมาเมื่อไหร่เนาะ
Asset transportation complete. Asset transportation in progress.
ถามว่าเอ้ยทำไมผมต้องใช้วิธีเอาฮอยกพวกนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นนะมันต้องสร้างเอ่อ เอ่อสิ่งก่อสร้างเนี่ยไปอยู่ใน ในอุทยานแล้วมันก็จะไม่สวยแค่นั้นเอง เลยใช้ระบบ
Asset being transported.
ยกตัวหน่อยแล้วก็บังเอิญว่าผมนะไปยกตัวตัวเล็กๆใช่ไหมไอ ตัวจิ๋วๆเมื่อกี้
Asset has been transported.
มันก็เลยยิ่งดูตลกเพราะมันแบบ <laughs> มันถือมันมือได้แต่จะมาขนทำไมเนี่ยดูดิ เหมือนอุ้ย
Commencing asset transit.
เหมือนไม่ขนอะไรนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวพอดูตอนขนเจ้า T-rex ดูว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ผม
Confirming asset delivery.
ปรับ speed เป็นเลเวลสามอ่ะเนี่ย ดูสิ
Transporting asset.
<laughs> เหมือนแมงวันนะ
Transportation complete.
มีตัวใหญ่มากไหมเนี่ย ไม่มีตัวใหญ่เลยเหรอ นี่นี่ตัวใหญ่แน่นอน
Asset transportation underway.
มาแล้วมาแล้ว อ๋อ ถ้าเป็นตัวเล็กจะเป็นอีกลำหนึ่ง
Asset has been delivered.
นี่ตัวใหญ่ก็จะเป็นอีกลำหนึ่ง นี่ มาอีกลำแล้ว
Assets in the air.
ของจริงมันจะช้านะ มันจะแบบมีความอืด โอเค อ่ะเดี๋ยวรีบตัดไปยังตอน ที่
Delivery has been completed.
มันเยอะๆเลย โอ้ นี่มันสามเขา นี่
Asset in transit.
เฮ้ย ไปไหนไปด้วย
Delivery complete.
ไปปล่อยตรงไหนวะสามเขา
Transportation underway. Asset transported.
เพราะเราต้องดูแลสามเขานะครับ เพราะว่าเขาต้องเตรียมสู้กับ T-rex
Transportation complete.
โอ้โห สีส้มเลย น่ารักเชียว
Assets in the air.
<laughs> เดี๋ยวดูซิอยากกินอะไรบ้าง เอ่อ สร้าง ground fiber นะครับผม เอาไปเลยจ้ะ เหลือๆ แล้วก็ forest forest ในข้างหลังน่าจะมี แต่ว่าน้ำสีน้ำ บ่อน้ำ เราควรสร้างบ่อน้ำตรงไหนดี สร้างตรงแยกนี้แล้วกันบ่อน้ำ เออ มีดูบ่อโคตรไม่ธรรมชาติ
Asset transportation complete.
forest น่าจะพอนะพวก พวกต้องเดินหน่อย ถ้าพวกไม่เดินพวกจะไม่เจอเลยฮะ
Asset transportation in progress.
นี่ตายอย่างนี้เลย <laughs> โคตรไม่ธรรมชาติ แต่ไม่เป็นไร น้องอยู่ได้ น้องบอกป่าไม่พอน้อง น้องต้องเดินน่ะ จากใจคือน้องไม่เดินออกจากพื้นที่ นี่ แต่ว่านี่เป็นป่าที่มันไม่ค่อยสูงอีก แต่น้องก็มองว่าเป็นป่าเหมือนกัน เราจะได้มองเห็นด้วย โอเค เออก็เทพอีกแบบนะ
Asset has been delivered.
เออ สร้างเพิ่มอีกดีกว่า คือถ้า ถ้า ถ้า คือถ้าตัว
Asset transportation underway.
ไดโนเสาร์เขามองว่ามันเป็นป่าก็ ก็เป็นป่าแหละ อย่าไปเถียงเขาเลย เออ ป่างี้มองเห็นชัดด้วย พอยัง เรื่องเยอะเนี่ย ถ่ายหมด เออ โอเค งี้ก็ได้นะ
Delivery has been completed. Transit has commenced.